สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ยิ่งคิดลึกซึ้งมากขึ้น ความละอายใจก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นใบหน้าเย็นชาของภรรยา ก็รู้สึกว่านางน่านับถือยิ่งนัก และน่ารักมากเช่นกัน ทำให้นึกถึงถ้อยคำเก่าประโยคนึง ได้ภรรยาเช่นนี้ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เขายิ้มอย่างอ่อนโยนดุจสายน้ำกำลังจะกุมข้อมือเรียวไร้กระดูกของภรรยาเพื่อกล่าวขอโทษแล้วปลอบโยนนาง แต่กลับได้ยินมารดาตำหนิว่า ข้ายังคิดว่าเจ้ากลับมาคราวนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะเกียจคร้านดังแต่ก่อน ซูอี้ดูแลทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง ทั้งในและนอกบ้าน เดิมทีก็เหนื่อยมากแล้ว เจ้าไม่คิดจะประคับประคองครอบครัวกับจะผลักภาระทั้งหมดไปให้นาง เจ้ายังมีมโนธรรมอยู่หรือไม่ หร่วนซื่อตบหลังมูมูที่ง่วงจนผลอยหลับไปเบาๆ กล่าวสนับสนุนเสียงแผ่วเบาว่า จริงด้วยเจ้าค่ะ ในเมื่อพี่ใหญ่ว่างไม่มีอะไรทำ ดีร้ายอย่างไรก็สมควรจะแบ่งเบาภาระของพี่สะใภ้ไปบ้าง ท่านดูสิ ท่านสร้างปัญหาให้พี่สะใภ้ไว้มากเพียงใด เรื่องของตระกูลเย่ไม่ต้องเอ่ยถึงชั่วคราว พูดเพียงอาจารย์ลู่ ปัญญาชนผู้มีความรู้ลึกซึ้ง และกว้างขวางที่ท่านจ้างมา ช่างเป็นคนเนรคุณ ข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรง สินน้ำใจที่พวกเรามอบให้เขาก็ไม่ใช่น้อย เพียงหวังซูคนเดียวก็ยี่สิบสองตำลึงแล้ว ซ้ำยังมีแพรพันอาหารการกิน เครื่องเขียนทั้งสี่อีกเพียงพอจะให้ชาวบ้านใช้ไปหลายปี พวกเราปฏิบัติต่อเขาดีถึงเพียงนี้ เขากลับไม่สำนึกบุญคุณ พอได้ยินว่าท่านถูกถอดบรรดาศักดิ์แล้วถูกขังคุก ก็ทิ้งเด็กๆในสำนักศึกษาจูเฉีย จากนั้นก็มาขอลาออกกับพี่สะใภ้ ทำให้ผู้คนในสำนักศึกษาที่เดิมก็หวาดกลัวอยู่แล้วยิ่งไม่สบายใจ ข้าคิดว่าความจริงแล้วบ้านเขาไม่ได้มีผู้อาวุโสที่ล้มป่วย แต่เขาต้องการหาข้ออ้างเพื่อหลบหนีเท่านั้น แม้แต่ผู้อาวุโสยังกล้าสาปแช่ง ไร้คุณสมบัติอย่างเห็นได้ชัด ท่านคอยดูเถิด หากเรื่องที่พวกเราปลอดภัยดีถูกลือออกไป ไม่ถึงครึ่งเดือน เขาจะต้องกลับมาเป็นแน่ สายตาการมองดูคนของท่านย่ำแย่เกินไปแล้ว ในใจหร่วนซื่อเต็มไปด้วยคำพูดคับแค้นใจ ที่มีต่อพี่ชายของสามีนานแล้ว เมื่อก่อนมิกล้าพูด ยามนี้ไม่พูดไม่ได้ หาไม่แล้วเขาคงไม่สำนึกเสียใจ และผู้ที่ได้รับความทุกข์ทรมานไม่ใช่พี่สะใภ้หรอกหรือ แม้เจ้าฉุนซีและเจ้าหวังซูจะไม่พูด แต่ต่างไม่ค่อยพอใจบิดา หากเขาไม่ยืนกรานจะพาคนตระกูลเย่กลับมาก็คงจะไม่เกิดเรื่องเหล่านั้น โชคดีที่เจ้าฉุนซีมีไหวพริบ หลบทหารที่เข้ามาจับคนได้ และโชคดีที่กวนซูอี้ได้รับบรรดาศักดิ์จึงสามารถห้ามปรามโจเทียนเอาไว้ได้ หาไม่แล้วพวกเขาสองคนก็คงเหมือนบ่าวไพร่เหล่านั้นที่ถูกจับถอดเสื้อผ้าเพื่อหลู่เกียรติ และยามนี้คงอยู่มิสู้ตายเป็นแน่ เห็นคนในครอบครัวถลึงตาจ้องมองตน ในใจของเจ้าหลู่ลี่รู้สึกแย่อย่างยิ่ง แม้แต่ถ้อยคำขอโทษก็ไม่มีหน้าจะพูด ทำได้เพียงยิ้มคืนคม ถ้อยคำขอโทษที่ไม่มีน้ำหนัก เพียงไม่กี่ประโยค จะสามารถขจัดหายนะที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้อย่างไร ช่างเถิด ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว จากนี้ไปก็พยายามทำดีกับครอบครัว ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เขารับสมุดบัญชีมา แล้วประสานมือคารวะอย่างจริงใจ เดิมคิดจะรั้งให้ฮูหยินค้างคืนที่บ้านตะวันออก แต่กลับพูดไม่ออก ในยามนี้ไฉนเลย เขาจะคู่ควรกับฮูหยินที่ดีถึงเพียงนี้ แค่สัมผัสปลายนิ้วที่ขาวพองดุจหยกของนาง ก็ราวกับลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เจ้าหลูลี่เฝ้ามองภรรยาที่ประคองมารดากลับไปยังจวนตะวันตกจนกระทั่งปิดประตูและลงกลอน จากนั้นก็นวดหว่างคิ้วด้วยความเศร้า ท่านพ่ออย่ามองอีกเลย ยังมีข้ากับน้องชายอยู่เป็นเพื่อนท่านเจ้าค่ะ เจ้าฉุนซีดึงแขนเสื้อของเขาเบาๆกล่าวปลอบว่า ท่านแม่ปากแข็งใจอ่อน ภายนอกดูเข้มงวดกวดขัน แต่เมื่อเจอกับปัญหาก็ออกมาแบกรับภาระของครอบครัว ยิ่งกว่านั้น นางหญิงในศักดิ์ศรี คนธรรมดาทั่วไปไม่อยู่ในสายตา เมื่อก่อนท่านปฏิบัติต่อนางอย่างไม่ยุติธรรม จะโทษที่นางปฏิบัติต่อท่านอย่างเย็นชาไม่ได้ มีเพียงความจริงใจเท่านั้น ถึงจะสามารถแลกความจริงใจ พวกเราค่อยๆทำให้นางเห็นความจริงใจของพวกเรากันเถิด ต้องมีสักวันที่นางยอมให้อภัย จริงด้วยขอรับ แม้ท่านแม่จะรำคาญพวกเรา แต่ก็ยังให้พวกเราไปอ่านหนังสือคัดอักษรที่จวนตะวันตกทุกวัน ไม่ได้ทำอย่างขอไปที ถึงที่สุดแล้วท่านแม่ก็จะใจอ่อน เจ้าหวังซูกล่าวเสริมอีกประโยค เจ้าหลูลี่กุมมือของเด็กทั้งสอง กล่าวอย่างดีใจว่ายามนี้พวกเจ้าแยกออกว่าใครดีใครเลวได้แล้วซ้ำยังก้าวหน้ามากกว่าข้าผู้เป็นพ่อเสียอีก เมื่อก่อนเป็นเพราะพ่อเลอะเลือน เกือบทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ ทำร้ายคนในบ้าน วันหน้าพวกเจ้าจะไม่เชื่อฟังคำพูดของพ่อก็ได้ แต่มิอาจไม่เชื่อฟังคำพูดของท่านแม่ เข้าใจหรือไม่ เด็กทั้งสองพยักหน้าหงึกหงึกรับปากอย่างเชื่อฟัง หากไม่ใช่เพราะผ่านช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย และหายนะมา บางทีพวกเขาอาจจะไม่มีวันมองเห็นจิตใจของคน และยิ่งไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ครั้งนี้นับว่าเรื่องร้ายได้กลายเป็นดีแล้ว คนทั้งสามเดินไปตามทางเดินมืดสลัว เมื่อเดินไปถึงข้างศาลาริมน้ำที่แขวนโคมผ้าแพร ก็เห็นสตรีนางหนึ่ง สวมชุดกระโปรงสีเขียวยาวลากพื้น ยืนอยู่ใต้แสงไฟสลัวริบรี เรือนผมดำคลับถูกก้าวเป็นมวย แล้วใช้ปิ่นไม้เสียบยึดเอาไว้เท่านั้น แสดงถึงความเกียจคร้าน ใบหน้าที่ปราศจากเครื่องประทินโฉม กระจ่างใสยิ่งนัก เพียงใช้ผงทองผสมน้ำหมึก วาดดอกชานชา บนหน้าผากดอกหนึ่ง ทั่วทั้งร่างมีเพียงจุดนี้จุดเดียว ที่มีสีสันสดใส คล้ายวาดมังกรแต้มในตา แล้วก่อกำเนิดจิตวิญญาณ หัวใจของเจ้าหลูลี่สั่นไหว แววตาเหม่อลอย ชั่วขณะนั้นมองอย่างเคลิบเคลิ้ม ขณะที่เจ้าหวังซูงุนงง กลับเห็นพี่สาวของตนเอง สาวเท้าเดินเข้าไปผลักคน แล้วใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าผากของอีกฝ่ายอย่างรุนแรง เมื่อเช็ดดอกฉานช้าออกแล้ว ก็ตวาดว่าเจ้านับเป็นตัวอะไร กล้าเลียนแบบท่านแม่ของข้าลึก ยามที่ท่านแม่จากไป นางจำความได้แล้ว แม้ท่านพ่อจะโกหกหลอกลวงอย่างไร ก็มิอาจทำให้ลืมเงาอันรางเรือนที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจได้ เพราะเหตุนี้ไฉนเลย นางจะไม่รู้ว่าเย่ฝานกำลังเลียนแบบผู้ใดอยู่ คนผู้นี้คงเตรียมทางออกอื่นเอาไว้แล้ว พอเห็นตระกูลเย่มิอาจเงยหน้าอ้าปากได้อีก จึงใช้วิธีการชั่วร้าย มารยาสาไถเหล่านี้ หากท่านพ่อลุ่มหลงนางเข้าจริงๆ ครอบครัวที่กอบกู้กลับคืนมาอย่างยากลำบากนี้ จะถูกทำลายอีกครั้งใช่หรือไม่ กระจกแตกที่ประสานกันอีกครั้ง ย่อมต้องทิ้งรอยร้าวเอาไว้ เพียงกระทบกันเบาๆก็จะแตกเป็นเสียงๆ นางไม่มีทางยอมให้ใคร มารบกวนความสงบของพวกเขาและทำลายความสุขของพวกเขาเด็ดขาดเจ้าไสหัวกลับไปหนานยั่วเสียท่านแม่เป็นคนจิตใจดีใจกว้างไม่คิดเล็กคิดน้อยแต่ข้าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหากเจ้ายังใช้แผนสกปรกเหล่านี้อีกเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถสั่งให้คนทำลายใบหน้าที่งดงามราวบุปผาแรกแย้มราวหยกเนื้อดีของเจ้าแล้วขายให้ทหารชายแดน จริงสิยามนี้คนตระกูลเย่ก็อยู่ที่นั่นถ้าเจ้าไปด้วยอีกคนย่อมได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพวกเขา นางกระซิบข้างหูของเย่ฟานด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความโหดร้าย นี่เป็นครั้งแรกที่เย่ฟานได้เห็นด้านที่โหดเหี้ยมของหลานสาวพันทำให้นึกถึงหลิวซื่อป้าสะใภ้ที่ตายไปก็อดหวาดผวาไม่ได้รีบดึงชายกระโปรงลูบหน้าผากที่แดงก่ำก่อนวิ่งจากไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหลูลี่ราวกับเพิ่งตื่นจากฝันกล่าวอย่างประหลาดใจว่าซีเอ๋อเจ้ายังจำท่านแม่ของเจ้าได้อยู่หรือ ตอนนั้นข้าอายุหกขวบใกล้จะเจ็ดขวบฉันไหนจะจำไม่ได้เจ้าคะเจ้าฉุนซีบีบข้อมือของบิดาแล้วกล่าวทีละคำว่าท่านพ่อท่านแม่ได้ตายไปแล้วท่านลืมนางเสียเถิดบุตรีจงใจเน้นย้ำคำว่าตายมากเป็นพิเศษเจ้าหลูลี่มีหรือจะไม่เข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ เขานิ่งอึ้งไปพักหนึ่งก่อนยิ้มขื่นขมได้พ่อจะลืมนางเจ้าก็อย่าได้คิดเลวไหลเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องเป็นกังวล ไปเถิดกลับไปพักผ่อน เช้าวันพรุ่งนี้ยังต้องไปคารวะท่านย่าของพวกเจ้าที่จวนตะวันตก คนทั้งสามค่อยๆเดินจากไปไกลเงาที่ส่องสะท้อนใต้แสงเทียนถูกลากยาวแล้วค่อยๆหลอมเข้าด้วยกันอีกด้านหนึ่งขณะที่เย่ฝานวิ่งกลับเรือนหนานหยวนอย่างน่าสมเพชก็บังเอิญเจอหมิงฟาง หน้าของเย่ฝานเผือดสีหมิงฟางดูออกว่าเย่ฝานตั้งใจแต่งตัวเป็นพิเศษ ก็หัวเราะเยาะว่าโอ้สมแล้วที่เป็นวิชาความรู้ที่สืบทอดในตระกูลเย่ เพิ่งมาได้ไม่นานก็อดรนทนไม่ไหวต้องยั่วยวนนายท่านแล้วหรือ จะพูดเหน็บแนมไปยัยมีความสามารถเจ้าก็ไปเองสิ หากไม่มีก็หุบปากสุนัขของเจ้าซะ เย่ฝานเหยียดหลังตรงแล้วโต้กลับไม่สบอารมณ์ที่หมิงฟางคิดจะฉีกหน้านาง บ่าวไพร่ที่รับผิดชอบเรือนหนานยวนทนดูไม่ได้ ตวาดว่าพวกเจ้าสองคนพอสักทีได้หรือไม่ต่างก็เป็นอนุผู้สูงศักดิ์ที่ตกอับมาเป็นอนุผู้ต่ำต้อยด้วยกันทั้งคู่ ยังมองไม่ออกอีกว่าคนที่เป็นนายที่แท้จริงของจวนเป็นใคร หากมีเวลาไปยั่วยวนนายท่าน มิสู้เอาเวลาไปปฏิบัติฮูหยินที่เรือนหลักให้มากจะดีกว่า ทุย ช่างเป็นพวกไม่ได้ความเสียจริงๆ หลังจากเจ้าหลูลี่เจอเย่ฟานที่ละไม้คล้ายคลึงอดีตภรรยาในค่ำนั้นแล้ว ก็หลบหน้านางคล้ายตั้งใจคล้ายไม่ตั้งใจ เขาจะไปคำนับมารดาที่จวนตะวันตกทุกวัน กินอาหารเป็นเพื่อนฮูหยินและพวกเด็กๆ จากนั้นออกจากบ้านไปดูแลกิจการร้านค้า เดิมทีเขาเก่งเรื่องการวางแผนอยู่แล้ว แม้จะไม่เคยเรียนทำการค้าขายมาก่อน แต่ก็สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังมีชื่อของน้องชายคอยหนุนหลัง จึงกอบกู้ความเสียหายคืนมาได้ไม่น้อย แม้ชีวิตนี้จะไร้วาสนากับเส้นทางการเป็นขุนนาง แต่หากเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย นับว่ายังเหลือเฟือ เจ้าฉุนซีและเจ้าหวังซูมีใจสำนึกผิด พร้อมที่จะแก้ไขและมีความจริงใจ กวนซูอี้ในฐานะที่เป็นภรรยาที่ดี มารดาที่ดี จึงได้แต่ยอมรับชะตากรรม ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่สมควรจะสอนให้ทุกอย่าง วันนี้เจ้าหวังซูมาทำวัดเช้าที่เรือนรัก เห็นมารดาเลี้ยงกำลังโอบกอดมูมู อ่านเรื่องเล่าในคัมภีร์ซานไห่จิง พี่สาวมาเช้ากว่าเขาเล็กน้อย ในมือถือสะดึงปักผ้าอันหนึ่ง สนเข็มด้วยท่าทางจริงจัง เตรียมจะทำถุงผ้า ท่านแม่ลูกมาสายแล้ว เขาเช็ดคราบน้ำมันที่เลอะมุมปาก กล่าวอย่างเขินอาย กวนซูอี้ไม่ใช่คนที่จงใจทำให้ผู้อื่นลำบากใจ โดยเฉพาะอีกฝ่ายยังคงเป็นแค่เด็กที่ยังทำอะไรไม่เป็น นางมองสีท้องฟ้ากล่าวเสียงเรียบว่า ไม่ได้มาสายยังเหลือเวลาอีกหนึ่งเคอถึงจะเป็นยามเฉิน นั่งลงท่องหนังสือก่อนเถิด หลังจากท่องบทเรียนที่ต้องเรียนในวันนี้จบ ก็อ่านออกเสียงอีกหนึ่งร้อยยี่สิบรอบ แล้วข้าจะอธิบายใจความสำคัญให้เจ้าฟังอีกที ลูกรู้แล้วขอรับ เจ้าหวังซูรีบวางหนังสือลง เดินไปที่หน้าต่าง หันหน้าหาแสงอรุณ พลางท่องหนังสือส่ายหัวไปมา เจ้าฉุนซีเหลือบมองเขาแวบหนึ่ง แล้วหันไปมองมารดาเลี้ยงที่กอดน้องบุญธรรม รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลางดงามและสงบสุข เนี่ยถึงจะเป็นช่วงเวลาที่นางใฝ่ฝันหา แม้ในยามฝัน และเป็นบรรยากาศของความสุขที่ครอบครัวสมควรจะมี ยามนี้หมู่มู่ค่อนข้างจะเข้ากับพี่ชายพี่สาวได้ดี และเริ่มพูดมากขึ้น เขาดึงแขนเสื้อของมารดาบุญธรรม กล่าวเสียงเบาว่าท่านแม่ หลัวหวีบินได้จริงๆหรือ หน้าตาเป็นอย่างไรลูกคิดไม่ออกจริงๆขอรับ ข้าวาดรูปให้เจ้าดูดีหรือไม่ กวนซูอี้บีบจมูกเล็กๆของมูมู ก่อนยกพู่กันค่อยๆวาดให้เห็นภาพ นางมีสายตากว้างไกล สิ่งแปลกประหลาดที่ผู้อื่นนึกไม่ออก นางคุ้นคิดอยู่ครู่เดียวในสมอง ก็ปรากฏภาพเหมือนจริงขึ้นมาทันใด กอบกับความสามารถในการแรงเงาเป็นเลิศ หลายพู่กันไม่กี่เส้น ก็รังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม หมูมู่มองตะลึงอ้าปากค้าง แล้วใช้นิ้วมือสั้นๆ ประเดี๋ยวจิ้มตรงนี้ ประเดี๋ยวลูบตรงนั้น เล่ากับเข้าใจว่าหลัวหวีมีชีวิตอยู่จริงๆ แม้แต่เจ้าหวังซูก็ลืมท่องบทเรียน ลอบเหลือบมองมารดาเลี้ยงแวบหนึ่ง พึมพำเบาๆว่า ท่านแม่เหตุใดท่านถึงเล่านิทาน วาดรูปให้หมูมู่ฟังเพียงคนเดียว แต่กลับลงโทษข้าด้วยไม้เรียว กล่าวจบใบหน้าก็ซีดขาวเล็กน้อย แล้วรีบกล่าวเสริมว่า ข้าไม่ได้มีเจตนาตำหนิท่าน ข้าเพียงอยากฟังท่านเล่านิทาน และดูท่านวาดรูปเท่านั้น ชาติก่อนเจ้าฟังนิทานที่ข้าเล่าน้อยนักหรือ ข้าพยายามเอาสาระสำคัญของปรัชญาชีวิต และหลักคำสอนของท่านขงจื๊อมาแต่งเป็นนิทาน เพื่อชักชวนให้เจ้าที่ไม่ชอบเรียนหนังสือ หันมาสนใจการเรียนและการเรียนรู้ด้วยตนเอง สุดท้ายเจ้าตอบแทนข้าอย่างไร นิทานเล่าจบไปตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว ชาตินี้เจ้าก็ท่องหนังสือไปเองเถิด แน่นอนว่ากวนซูอี้มิอาจพูดถ้อยคำเหล่านี้ตรงๆได้ ขอโต๊ะกล่าวว่าการสอนหนังสือเป็นความรู้อย่างหนึ่ง นี่คือหลักการพื้นฐาน ตระกูลกวนของข้าเป็นตระกูลที่เคารพสำนักขงจื๊อ และเป็นครอบครัวที่มีการศึกษา นับแต่โบราณกาลมามีการถ่ายทอดความรู้ ว่าการศึกษาไม่แบ่งชนชั้น และปรับการสอนตามลักษณะวิสัยของผู้เรียน การศึกษาไม่แบ่งชนชั้นหมายถึง ไม่ว่าใครก็ล้วนได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันหมด ไม่แบ่งแยกสูงต่ำ ยากดีมีจน เด็กผู้ใหญ่มาก่อนมาหลัง ส่วนการปรับการสอนตามลักษณะวิสัยของผู้เรียนก็คือ การใช้วิธีการที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน เพราะไม่ใช่ทุกคนจะสามารถใช้ต้นแบบเดียวกัน แล้วกลายเป็นรูปแบบเดียวกันได้ เจ้าเป็นบุตรชายคนโตของตระกูลเจ้า วันหน้ายังต้องสืบทอดทรัพย์สินของครอบครัว ทำให้วงตระกูลเจริญรุ่งเรือง บนบ่าต้องแบกภาระหนักกว่าผู้ใดจึงไม่อาจเกียจคร้าน ดังนั้นข้าจึงสั่งสอนเจ้าด้วยวิธีการที่เข้มงวด ขัดเกลาจิตใจของเจ้า แต่มูมู่ยังเด็กอ่อนไหวง่ายและเงียบขรึม ในอนาคตไม่ว่าจะเข้าสู่เส้นทางขุนนาง ท่องยุทธภพ ศึกษาวิชาความรู้ หรือแม้กระทั่งทำการค้า เรียนรู้การเป็นช่างฝีมือ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาเอง ฉะนั้นข้าจึงสั่งสอนด้วยวิธียืดหยุ่น ปล่อยให้มีพัฒนาการอย่างอิสระ กวนซูอี้มองเขากล่าวอย่างระมัดระวังว่า พวกเจ้าสองคนมีฐานะต่างกัน โชคชะตาต่างกัน ภาระหน้าที่ที่แบกบนบ่าก็ต่างกัน หากคำพูดที่บอกว่าจะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ เพื่อท่านพ่อเป็นเพียงคำพูดพล่อยๆได้ เช่นนั้นข้าจะเล่านิทานให้เจ้าฟังทุกวัน เจ้าหวังซูอายหน้าแดง รีบโบกมือกล่าวว่า ไม่ไม่ไม่ ลูกไม่อยากฟังนิทานแล้ว ลูกจะตั้งใจเรียน ในอนาคตจะได้สอบเป็นจวงหยวน เป็นขุนนางใหญ่อยู่เหนือคนอื่น ปกป้องท่านแม่ ท่านย่า ท่านอาสะใภ้รอง และพี่สาว อ่าล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ คำพูดมันพูดง่ายเนาะ แต่วิธีการทำเราก็ต้องมารอดูอีกว่านะคะ เด็กอย่างเจ้าหวังสูเนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหม จะขยันขันแข็งจนกระทั่งสามารถสอบเป็นจอหยวนไอจองหยวนได้หรือเปล่านะคะ พวกเราก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องนี้จะมีคนนะคะ หลายๆประเภทให้พวกเราได้เห็น คือคนที่พูดเก่ง แต่พูดแล้วทำไม่ได้ แล้วก็คนที่พูดเยอะนะคะ เมื่อชาติที่แล้วไม่ได้พูด ส่วนชาตินี้จะพูด พูดจริงทำจริงนะคะ ก็เพื่อนๆคงจะรู้ว่าเป็นกลุ่มไหนบ้าง ก็ต้องเป็นกลุ่มตระกูลกวนเนาะ ซึ่งเป็นประเภทหลังนะคะ ส่วนกลุ่มของตระกูลเจ้าก็นั่นแหละ ทุกอย่างคิดดี คิดดีแล้วก็อยากจะทำดีนะคะ แต่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะคะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ